สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนวันที่วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบวกลบระคนนะคะ การบวกลบระคนคืออะไร การบวกลบระคนก็คือในหนึ่งโจทย์ปัญหาหรือในหนึ่ง อ่า หนึ่ง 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 ไอ้นี่ หนึ่งโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะ จะมีทั้งการบวกและการลบอยู่ในนั้นค่ะ อาจจะลบกันก่อนแล้วเอาไปบวกกัน หรืออาจจะบวกกันก่อนแล้วค่อยเอาไปลบกัน อ่ะ มาดูค่ะในข้อที่หนึ่ง ดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเก้า ลบเศษต่อไปเอาไปบวกกับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า เห็นไหมคะ มีทั้งบวกและลบในหนึ่งข้อ แบบนี้เราเรียกว่าการบวกลบระคน อ่า คำว่าระคนก็คือมีทั้งบวกและลบอยู่ในนั้น คือคละกันนะคะ เราจะเริ่มทำที่การลบก่อนเห็นไหมคะ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด ลบกับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเก้า เห็นไหมคะ คุณครูตั้งลบให้พร้อม คุณครูลืมขีดเส้นใต้เนาะ ที่จริงโจทย์เสร็จปุ๊บต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น อ่ะ คุณครูเปลี่ยนก่อน อ่ะ ทีละข้อนะคะ ให้เห็นชัดๆ ข้อที่หนึ่งค่ะ แปดลบเก้า เริ่มลบที่หลักหน่วย แปดลบเก้า ได้ไหมคะ มีอยู่แปดหักออกไปเก้าได้ไหม ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ต้องกระจายค่ะ ดูหลักถัดไปจากแปดคือเลขสาม เลขสามถูกกระจายออกไปหนึ่งเหลือสอง เลขแปดเวลารับการกระจายเรารับทีละสิบค่ะ สิบรวมกับแปดเป็นสิบแปด สิบแปดลบเก้าค่ะ อ่า สิบแปดลบเก้า นิ้วเราไม่พอที่จะชูขึ้นมาสิบแปดใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนนับจากเก้าค่ะ ไปหาสิบแปด นับได้กี่นิ้วนั่นแหละค่ะคำตอบ อ่า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวคุณครูบางคนนึกไม่ออก คุณครูจะวาดรูปให้ดูนะคะ เก้าแล้ว สิบ นิ้วโป้ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครบหนึ่งมือแล้วนะคะ สิบสี่แล้วต่อไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครบยังคะ ครบแล้วค่ะ สิบแปด ถึง สิบแปด แล้ว เมื่อถึง สิบแปด แล้ว มาดูค่ะ มีกี่นิ้วที่ชูอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เห็นไหมคะ มีทั้งหมดกี่นิ้ว เก้า นิ้ว สิบแปด ลบ เก้า ก็เท่ากับ เก้า หลักถัดไปค่ะ หลักสิบ คือ สอง ลบ หนึ่ง มีอยู่ สอง ลบออกไป หนึ่ง เหลือ หนึ่ง ค่ะ หลักถัดไปค่ะ หลักร้อย หก หักออก แปด ได้ไหมคะ มีอยู่ หก หักออก แปด ได้ไหม ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ตามเดิมค่ะ ถัดจาก หก คือเลข ห้า กระจายจาก ห้า ค่ะ ห้า ถูกกระจายออกไป หนึ่ง เหลือ สี่ หก รับการกระจายมา สิบ สิบ รวมกับของเดิมคือ หก เป็น สิบหก ค่ะ ดังนั้นเป็น สิบหก ลบออกด้วย แปด เรานักเรียนสามารถชูนิ้ว สิบหก ได้ไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ นับจาก แปด ให้ถึง สิบหก อ่า มาดูนิ้วกันค่ะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า นิ้วที่เหลือยังไม่ได้กางขึ้น ยังอยู่ข้างล่างนี้อยู่ ดังนั้นนับค่ะ มีกี่นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้กี่นิ้วนะคะ แปด นิ้วค่ะ ใส่ไปเลย หลักถัดไปค่ะ หลักพัน คือ สี่ ลบออก สาม มีอยู่ สี่ หักออก สาม เหลือ ขอโทษค่ะ มีอยู่ สี่ หักออก สาม เหลือ หนึ่ง ค่ะ และหลักสุดท้ายค่ะ หลักหมื่น มีอยู่ สี่ หักออก หนึ่ง เหลือ สาม นั่นเอง ตอนนี้เราลบแล้วได้คำตอบมาแล้วนะคะ คือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เมื่อลบเสร็จถัดไปคือการอะไรนะคะ โอ้ย ถัดไปคือการอะไรนะคะ การบวก เห็นไหมคะ เอาคำตอบที่ได้สี สี สีแดงแดงส้มๆเนี่ย มาบวกกัน หลักแรกค่ะ เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่ เอาเก้าไว้ในใจชูขึ้นมา เก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และสิบแปดค่ะ ก็ใส่ แปด ทด หนึ่งค่ะ ใส่แปดทดหนึ่ง หลักถัดไปค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ตัวทดอีกหนึ่งเป็น เก้า หลักถัดไป แปดบวกศูนย์ได้ แปด หลักต่อไป หนึ่งบวกห้าได้ หก และสุดท้ายค่ะ สามบวกหนึ่งได้ สี่ เห็นไหมคะ คำตอบสุดท้ายก็คือ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ใส่คอมมาหรือลูกน้ำให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ เริ่มที่การบวก เอ้ย เริ่มที่การลบต่อด้วยการบวก สุดท้ายได้คำตอบตามที่เราต้องการ มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สอง เริ่มที่การบวกแล้วค่อยต่อด้วยการลบนะคะ ข้อที่สองค่ะ เก้าบวกหนึ่ง เก้าแล้ว สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ แปดบวกศูนย์ได้ แปด ตัวทดอีกหนึ่งเป็น เก้าค่ะ ต่อไป เจ็ดบวกสามค่ะ เจ็ดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสาม เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ต่อไป สองบวกเก้าค่ะ เก้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาสอง เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด ตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสอง ทดหนึ่งค่ะ หลักถัดไปค่ะ หนึ่ง ไม่มีตัวให้บวก เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ ดังนั้นก็มีแค่หนึ่งค่ะ รวมตัวทดอีกหนึ่งก็เป็น สอง นั่นเอง อ่ะ ได้คำตอบมาแล้วนะคะ จะเริ่มลบแล้วนะคะ ศูนย์ลบหกได้ไหมคะ มีอยู่ศูนย์หักออกหกได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เมื่อไม่ได้นักเรียนก็ต้องกระจายในหลักถัดไปมานะคะ ก็คือ เก้า ถูกกระจายออกเป็นหนึ่งเหลือแปด ศูนย์ค่ะ รับมาสิบก็เป็น สิบค่ะ เป็นสิบลบหก มีอยู่สิบหักออกหกเหลือ สี่ค่ะ หลักถัดไป แปดลบแปดค่ะ มีอยู่แปดลบออกแปดเหลือ ศูนย์ค่ะ หลักถัดไป ศูนย์ลบเก้า มีอยู่ศูนย์หักออกเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เมื่อไม่ได้กระจายจากหลักถัดไปค่ะ สอง ถูกกระจายออกไป หนึ่ง เหลือ หนึ่ง ศูนย์ รับการกระจายมา สิบ กลายเป็น สิบ ค่ะ มีอยู่ สิบ ลบออกไป เก้า เหลือ หนึ่ง หลักถัดไปค่ะ หนึ่ง ลบหนึ่ง เป็น ศูนย์ และสุดท้ายค่ะ สอง ลบหนึ่ง เป็น หนึ่ง ค่ะ ได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะ บวกก่อน ข้อนี้บวกก่อนแล้วถึงมาลบ ลักษณะโจทย์แบบนี้เราเรียกว่าการบวกลบระคน เห็นไหมคะ อ่า ดังนั้นมาดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ ทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ การบ้านวันนี้ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งให้ครูเหมือนเดิมเลยนะคะ ลงไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะตรวจให้คะแนนนะคะ ตรวจแล้วก็เอาไปใส่อัลบั้มไว้ แล้วก็คุณครูก็จะเก็บลงสมุดคะแนนค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ